สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานจับรางวัลนะคะ บัตรเข้าชมการแข่งขัน The Match Bangkok Century Cup 2022 ค่ะ ซึ่งกิจกรรมวันนี้นะคะ เราจัดขึ้นเพื่อที่จะจับรางวัลทั้งหมด 2 ใบ 1 รางวัลนะคะ มูลค่า 50,000 บาทค่ะ ซึ่งกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ จัดขึ้นโดยบริษัท Small But Big จำกัดนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับคนที่เคยได้สั่งผ้าพันคอเอาไว้นะคะ สั่งจองทุกๆ 1 ผืนได้สิทธิ์ในการร่วมลุ้นทั้งหมด 1 สิทธิ์ด้วยกัน หรือว่าใครยิ่งสั่งเยอะนะคะ ก็จะยิ่งมีสิทธิ์เยอะด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ก็อยู่กับดิฉันค่ะอุบอิบนิชาภาสาขาวค่ะ ขอรับหน้าที่นะคะ เป็นพิธีกรในการเชิญรางวัลนะคะ แล้วก็พิธีกรในการจับรางวัลในวันนี้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับผู้ที่กำลังชมนะคะ การถ่ายทอดของเราตอนนี้นะคะ ก็รบกวนช่วยกดไลค์ค่ะ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ จะได้มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้อย่างเป็นทางการก็คือภายในวันที่ 6 มิถุนายนค่ะ เวลา 16 นาฬิกานะคะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage Small ค่ะ แล้วก็ Line OA Small That Matter เติม S ค่ะ ของรางวัลนะคะไม่สามารถเปลี่ยนคืนเป็นเงินสดนะคะ หรือว่าไม่สามารถโอนย้ายสิทธิ์ให้กับผู้อื่นได้นะคะ ใครได้รับก็คือจะต้องเป็นตัวเองเท่านั้นที่เข้ามารับสิทธิ์นะคะ โดยของรางวัลตัวนี้นะคะก็คือเรามีการปริ้นรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายชื่อคำสั่งซื้อทุกคำสั่งซื้อเลยนะคะ แล้วก็ผู้ที่ได้มีการลงทะเบียนมานะคะ เพื่อที่จะร่วมลุ้นสิทธิ์ครั้งนี้นะคะ เราปริ้นใส่กระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่อยู่ทางด้านหน้านี้เลยเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมานะคะสำหรับกติกาในการจับรางวัลของเรานะคะก็คือ1นะคะผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลที่อยู่ในภูมิลำเนากรุงเทพหรือว่าอยู่ในต่างจังหวัดก็แล้วแต่นะคะ ก็คือแค่เตรียมบัตรประชาชนนะคะ มาแล้วก็สำเนาทั้งหมด 1 ชุดค่ะ มาเป็นหลักฐานในการรับสิทธิ์ สามารถเข้ามาติดต่อรับสิทธิ์ได้ที่บริษัท Small But Big จำกัดค่ะ ที่อยู่ก็คือเลขที่ 194 ค่ะ หมู่ที่ 1 ถนนแจ้งสนิทตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ 40110 นะคะ แล้วก็วันนะคะในวันและเวลาในการทำการนะคะต้องเข้ามารับสิทธิ์ภายใน30วันหลังจากที่เราประกาศรางวัลกันไปอย่างเป็นทางการนะคะแต่ว่าถ้าเกิดหากว่าเลยกำหนดแล้วนะคะทางเราจะถือว่าสละสิทธิ์ทันทีแล้วก็จะขอรันสิทธิ์ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ในรายชื่อสำรองทั้งหมด10รายชื่อที่เราจะมีการจับเอาไว้นะคะก็จะรันตามลำดับเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่ารายชื่อสำรองก็ยังไม่เข้ามารับสิทธิ์อีกนะคะเราจะถือว่าสละสิทธิ์เช่นกันค่ะแล้วก็ขอมอบสิทธิ์ตรงนี้นะคะให้กับหน่วยงานสาธารณะนะคะหรือว่าหน่วยงานราชการที่เราเห็นว่าสมควรนะคะถัดมาค่ะข้อที่2ผู้ที่โชคดีนะคะได้รับสิทธิ์นะคะของรางวัลมูลค่า 1,000 บาทขึ้นไปตามอัตราที่กฎหมายกำหนดนะคะโดยบริษัทนะคะจะหักภาษีณที่จ่ายในอัตราร้อยละ5นะคะแล้วก็จะหักณที่จ่ายทันทีเลย นะคะสำหรับผู้ที่โชคดีนะคะก็เป็นไปตามเงื่อนไขตามคำสั่งกรมสรรพากรเลยก็คือหักภาษีไป 5% นะคะข้อที่ 3 เลขที่คำสั่งซื้อจาก Line My Shop หรือว่า Thai Ticket Major ต้องตรงกับชื่อนามสกุลของผู้ที่ได้รับรางวัลหากไม่ตรงกันนะคะจะถือว่าเป็นโมฆะและไม่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลค่ะก็คือเราขอสงวนสิทธิ์มอบสิทธิ์ให้กับคนที่เช็คข้อมูลแล้วเป็นข้อมูลที่ตรงกันเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าข้อมูลไม่ตรงกันเราก็ขอถือว่าสละสิทธิ์นะคะ ค่ะสำหรับของรางวัลวันนี้นะคะที่อีฟแจ้งไปตั้งแต่ต้นเลยนะคะสำหรับคนที่จะได้รับรางวัลสุดพิเศษในวันนี้นะคะสำหรับตั๋วที่นั่งนะคะการเข้าชมรายการ The Match Bangkok Century Cup 2022 ค่ะจำนวน2ใบ1รางวัลมูลค่า 50,000 บาทก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงจับรางวัลนะคะก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะสักขีพยานร่วมสังเกตการณ์ในการจับรางวัลในครั้งนี้ค่ะซึ่งเป็นตัวแทนนะคะจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะขอเรียนเชิญคุณจารุวัฒน์ทองโบราณค่ะเรียนเชิญค่ะ และตรงนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็จะเข้าสู่ช่วงการจับรางวัลแล้วนะคะก็ขอเรียนเชิญคุณสุนทรไกรตระกูลนะคะตำแหน่งประธานบริษัทสมอบัตรบิ๊กจำกัดค่ะให้เกียรติในการมาจับรางวัลในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ มาอย่างนี้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะจับรางวัลกันเลยค่ะ ก็ ลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ เอาละค่ะ สำหรับผู้โชคดีนะคะในวันนี้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือคุณพีรวัตรยอดธรรมค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราขอถ่ายรูปรวมกันสักนิดนึงค่ะ เรียบร้อยนะคะก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะคุณสุนทรไกรตระกูลค่ะที่ให้เกียรติขึ้นมานะคะเรียนเชิญรางวัลให้กับเราแล้วก็ขอขอบคุณนะคะคุณจารุวัฒน์ด้วยนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นสักขีพยานให้กับเราค่ะขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะ และที่พลาดไม่ได้นะคะสำหรับคนที่ได้รับรางวัลนะคะคุณพีรวัตรยอดธรรมอย่าลืมเข้ามาติดต่อรับรางวัลด้วยนะคะก็ตามเงื่อนไขที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นเลยนะคะและสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีของที่ระลึกนะคะศึกแดงเดือดในครั้งนี้การแข่งขันระหว่างทีมแมนยูแล้วก็ทีมลิเวอร์พูลนะคะก็อย่ารอช้าค่ะรีบสั่งกันเข้ามาได้เลยสำหรับช่องทางการสั่งซื้อค่ะเราสามารถสั่งได้ผ่านทาง Line OA @small that matter เติม S ค่ะหรือว่าที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาได้เลยนะคะและทาง Small นะคะก็ยังมีอีกหนึ่งรางวัลให้ทุกท่านได้ร่วมลุ้นกันสำหรับใครนะคะที่พลาดในวันนี้ไปก็อย่าเพิ่งเสียใจไปค่ะเพราะว่าเรายังมีอีกหนึ่งรางวัลให้มาร่วมลุ้นนะคะในส่วนของ เสื้อนะคะ The Match พร้อมกับลายเซ็นนักเตะนะคะจำนวน1รางวัลด้วยกันอันนี้บอกเลยว่าประเมินค่าไม่ได้จริงๆค่ะแต่ว่าเงื่อนไขก็คือจะต้องสั่งผ้าพันคอภายในวันที่30มิถุนายนนะคะสั่ง1ผืนได้รับ1สิทธิ์ค่ะเพราะว่าเรานะคะจะทำการจับรางวัลนะคะครั้งถัดไปในวันที่16กรกฎาคม2565ค่ะก็คือใกล้เข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะมาร่วมกิจกรรมในครั้งถัดไปก็จะต้องรีบๆกันหน่อยแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้ของเราก็มีจำนวนจำกัดด้วยแล้วก็ทุกคนก็อยากจะมาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็เสร็จกิจกรรมนะคะในการจับรางวัลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตั๋วที่นั่ง VIP ของเราก็มีเจ้าของไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเสื้อนักเตะยังไม่มีสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาร่วมลุ้นรางวัลที่2ก็อย่าลืมนะคะสั่งกันเข้ามาเยอะๆได้เลยสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณสุนทรไกรตระกูลนะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณจารุวัฒน์ค่ะที่มาเป็นสักขีพยานนะคะในการจับรางวัลให้กับเราแล้วก็มาเป็นเกียรติในการจับรางวัลให้กับเรานะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะแล้วก็อย่าลืมสั่งกันเข้ามาเยอะๆนะสำหรับคนที่ยังสนใจที่จะร่วมกิจกรรมการบอกเลยว่างานนี้มีแต่คุ้มค่ะผ้าพันคอก็ได้สิทธิ์ในการร่วมลุ้นของรางวัลกับเราก็ได้นะคะอย่าลืมสั่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ลิเวอร์พูลบุกเร็วสัมผัสได้เลยว่าพวกเขากำลังกระหายในชัยชนะครับ โอ้โหแต่แมนยูโต้กลับอย่างดุเดือดช่างเป็นแดงเดือดที่สุดยอดจริง ๆ เลยครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับแมตช์ประวัติศาสตร์แมนยูลิเวอร์พูลครั้งแรกของเอเชียในรอบ 100 ปี โดยของที่ระลึก Official Merchandise by SMALL สามารถซื้อของที่ระลึก The Match ได้ทาง thaiticketmajor.com และ Line ID @smallthatmatters.